ใจคิดถึงเลย มาช่ำๆกับมือสังหาร
พวกเจและเจ้าสิเข้าปากวัน ส่วนอายเป็นมือสังหารส่วนผู้เลี้ยงงานเสียงลันโอแซว ช่วยงานกินดอง ให้ร้องคบกัน ทุกเธอ ตำแหน่งอายคนหางแก้วก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือ สังหาร ขอบคุณเด้อพี่น้อง
โอ้ ได้เป็นตำแหน่งเพชฌฆาต
แก้ม แก้มไปที่มันบอลตึงดอก
ผ่านว่าวัดย่าง
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เป็นมือสังหาร
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณมากมาก จากจากฮักจากหอม ขอบคุณนะลูก ขอบคุณทุกๆรางวัล ผมมีพวกอะไรออกจากข้างในเลย พวกเย่และเจ้าสิเข้าอาวัน ส่วนอายเป็นมือสังหารเสือตัวเดียงานเสียงหลักโอแซว สวยงามกินดอก ให้ร้องคบกันทุกเธอ ตำแหน่งอายคนหางแถวก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือ สังหาร ขอบคุณเด้อพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องเด้อนี่คือเทพบุตรเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์
เอ เอ เอ
ฮึบฮึบ
ปัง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  ปังปัง เอ เอ เอาเอา
ของแท้
ครับขอบคุณเสียงตบมือจากพี่น้องเด้อ พี่น้องรัตนบุรีนะครับ ครับสาวรัตนะมีแต่ผู้งามๆครับเมื่อนี้พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี ที่ได้ขึ้นมาบนเวทีของน้อง ครับน้องสาวเดือนเพ็ญอำนวยพรครับผม วงเจริญบันเทิงศิลป์ อันนี้ดีใจหลายครับพี่น้องได้กลับมา หาพี่น้องอีกนะครับ ไปว่าตายตั้งแต่ มือรถพระลงอยู่รัตนบุรีนี่ ไม่เห็นป้ายน้องว่าโอ้ไปบ้านลำเพลิน บุญหลายตัวพี่น้อง รถพระกระโดด เอาโม่หน่อยๆฟังลำก่อนมาเนี่ยเอาก่อนใดบอกมา อันนี้บริซ้อมใจเลย เอาเสียงหน้าหน่อยบอก เออเอาเสียงหน้าหน่อยกับเสียงหน้าหน่อยเอา ขอบคุณครับขอบคุณ บอกไปยกความนั่งนอนกับเดี๋ยวส่งต่อไปมันคนละที่ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ให้เพียงให้มวนได้วันนี้นะ สา สายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่า ทางอุดรก็มีแล้ว นกแก่นแดง แก่แก่นน้อย ว่าเขา จะแก่เหลือง คิดได้สืบเนื่อง เรื่องบ้าน มันผ่านคิด ว่าใจเอ้ยบอกอยากเจ็บมาคิดแต่ว่าลืม บน ได้ จากกันไป ยัง ดวงดาว ยังมีแวว ให้ ได้ข่าว ว่าผัวไปมาสาว ป่าลงเป็นแม่หาง วางน้อง ให้ดังเงา หู บ่น้อง ใจคิดว่าโจ นั่งเจ้า ไว้หา ปาดน้ำตากับสายฝน นั่งทุรนทุราย เอา
เอาเถียงมาหน่อยค่อยนะ
ขอให้พี่น้องมวนไว้ ขอบพระคุณครับผมเจริญบันเทิงศิลป์ ที่ให้เกียรติทีมงานเกียรติคุณบทนี้ และขอบคุณคณะกรรมการ พี่น้อง ที่แย่งกันด้วย เมื่อมองฟ้าเห็นมันมาเล่นปล่อยปล่อย เล่นปล่อยบนที่ลำลา อาทิตย์สว่าง บนหน้าผา บนท้องฟ้าลูกทาง เป็น ทางก็ต้องเป็นกาความยังยังเองเจ้าก็ต้องเป็น เจ้า คงเสียใจ ตอนนี้ความรักที่รักเป็นมันคง เบื่อแล้วโลกที่จะไป ถ้าไม่พอใจน่าจะคิดจะสูง ที่ตาส่งจนขึ้นป่าดง ไม่น่าจะลงไปไปจงเจ มาเจ ลงไปไปเมืองความมันเพิ่งเลยตรงโดยความเจ้าโอสบายใจหัวตายหน้าบ้านไปมันสงสัยแพ้หัวมีที่บ่เคยเป็น เป็นเขาที่เขาสั่งความกยาอายเจ้าก็ป่าเป็นหาที่เก่า ว่าอยากเจ้าอยู่เป็นเขาไปมาเจ้าไปกันคือหนา มาปักเอามือ ยกมือ เอววันวันอยู่ตัวอธิษฐานให้คุณปักคุณไป ได้ที่สุดที่รัก เมื่ออกหักต้องจะนอนร้องไห้ ไม่โศกโรยความตรอมใจ ตั้งไปเขียนน้อยก็ไอ แน่นอนจะเข้ามาเยือนเสียงว่าเราเป็นกันว่าคนจะสร้าง ที่ผ่านทั้งตาเลยมอง ถึงความสัง ปวดอำลา เดี๋ยวเห็นตาไอ้อ้อมลงลุง ลุงไอ้ในจงกุมหัวใจอ่อนทำตอน คนยากจนเอ็นสังวันป่าปัดเจ้าถามหามาเบิ่งไผ่ สิคือเก่า ผู้ใดสิคือเก่าเนาะ น้ำเริ่มออกแล้วเด้อ อ่ะอ่ะ เอาไปเที่ยวหน่อย เอาน้ำออก เบิ้ลบ่ได้มื้อนี้เบิ้ลบ่ได้
ความแน่นอนพะนะ
ครับ ครับ ความรักเหมือนคนบุรีครับผม ได้ได้ เอาสืบต่อไปความรักเหมือนเหมือนคนบุรีละอันนี้บ่ว่าอะไรหรอกเอาติดก่อนที่พี่น้องว่า เอ่อซีไม่ได้นะ เอ่อซีไม่ได้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ความรักคือยาสูบเดี๋ยวปากก่อนให้เราที่หลัง ครับครับครับขาง่วงมือขึ้นมือขึ้นนี้มีขาสามตัว บุรี พ้นออกแล้ว ลงทังก็เลยหัว เสียดายเองความหักอยากสูบเอา ขึ้นได้ หาย ไปยังไปจอย ไปวอนไว้ไปกิน เรียกคือความหักจริง บอกคืนคนดอกเลยลัง นั่งสืบแล้วสืบเล่า อย่าเบื้องเก่าเจ็บทำมือ สั่งมาเย่ความหักเปรียบใส่ยามวนเดิน ว่างกันก็ ไม่บอก
อ่ะบทก่อนล่ำที่พี่น้องทั้งจดจำกันดีครับ
ว่ามีคนอยาก
ความรักเหมือนควันบุหรี่
เมื่อเจอกันหา หมดปัญญานั่งอุราปันไว้ ประจุหัวใจอันที่สมเพียง หมดความนั้นดูควันบุหรี่ เหมือนคนไม่มีดวงใจ ใจ เรียกถึงมาใจ ว่าคนยาก คนที่จากคงไม่รู้สำแค่ไหนสิ่งผมรักยังคงคงไปกับมือสงสารใจเจ็บหอทรมาน วันบุรีลอยลำเหมือนความรัก ที่ไปนำเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญวันไฟรักความดีก็นำ รักหวานหวานต้องเพราะคนพอโลกมันดู อาทิช่วงที่ความประใสที่จะบอกเราอาทิช่วงที่ความประใสที่จะบอกคงจะไหนเธอบ่รู้ ใจใจความคิดไรที่ใส่นอนตั้งคิดกันเศร้าเลยครับแต่ที่ผมคือผู้เด็กก็ยังคิด เสือ ตั้งใจสุดท้ายเมื่อถึงที่หมายก็จะมาใจ คิดไปปวดหัวใจไม่สา ยังไม่แยกทางนับภาษาอะไร วันบุรีเป็นพิษ ยาเสพติด ใจเป็นใจ ยาเป็นฟางทางหัวใจ เจ้าลงไป ความรักยา คนบุรี มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหา อย่าเลิกเราต้องเลิกยาเมื่อแปลกตาเหมือนคน ตาย อยู่คุณมาเหลือเพียงตาอยู่คุณมาเหลือเพียงตาเพียงแต่บ้านที่ผมวันเรียกว่าควรเพื่อกันหน่อย ค่อยๆเป็นพวกนั่งสนุกน้อยมันไม่บังเพื่อตามหลังเขียนแค่ไว้ มาที่คนไป ที่จางแล้ว เอาจะเรียกพี่น้องขอเลย อันนี้พี่น้องที่ไม่แก่ตาเพื่อน หากพี่น้องขอเงิน น้องเป็นแรงใจที่ไปได้ผู้ดีแท้ ว่าสองเราอันเป็นเป็นเป็นแฟนส่วนเพียงน้องที่แก่ก็ได้แก่ พอใจ นอนวันยา ก็สักเพียงอาที่เป็นวัน สุขามเขียวแดงใจ ที่ไปใจใดพอคน น้อง เราว่าเพียงจากของน้องยิ่งตรงนี้นางว่าความเพียงจากของน้องยิ่งตรงนี้อันที่ดีเรื่องใจสั่งเลยครับอยู่เดียวเกิดตัวเดียวการจัดพัฒนาตามภาษาที่เป็นที่เป็นคนทางไร การนี้ไงยิ่งใจสู่สังขารจากนี้เป็นงานเพื่อตาบังคนดี แค่อะไร ฝากคนผู้ดีสุดเสียตัวจริงอะไรก็แพ้มันเรา จะเป็นเป็นรู้อยู่แก่ใจไอ้น้องแค่ความคิดน้องนอนน้อยใจเรา น้องสะกิดแค่ทำไมที่เราโรคประสาทโง่ว่าความเรา อยู่ดีว่าว่าได้ว่าได้คนดีอยู่ดีว่าว่าได้ว่าสิเป็นคนดีอย่าได้สำรวจบ่ได้ว่าเศร้านี่แต่เจ้าเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นกันได้ว่ากำลังใจผู้ที่ผู้เจ้าอันผมเศร้าคือเศร้าไปเลยกันหนึ่งเป็นผู้ผู้ใส่กระดิ่งนี่โอแค่ เมื่อแก่ผลงาน มีคนรักบ้านต้องสำราญใจแน่ รางกายทุกสังวันไม่แพ้ไม่บอกไม่เทไม่ยอมแพ้สักทาง ทำงานเหนื่อยไร ก็สุขใจตามภาษาชาวป่าช่วยกันทำงานเลี้ยงไปเลี้ยงปลาบนเสียงนกกาตามภาษาป่าเรา บ้านใกล้กันก็ยังจะว่าประชดว่าเสียคน จะทนกินว่าว สองเราสมราใครจะว่าจังโต ก็มีคู่ใจ งานก็ไม่เบามีก็ไม่พอ แค่ เสียมันยังกระเบา เสียมันยังกระเบาพอแค่กับว่าใจเจ้า เพื่อนนี้ต้องตาคุยบนเพื่อนกันไอ้ไอ้สามเดือนแสงเงินเงินเดือนบัวทองเงินบาทเนาะเสียเงินกับบัวทองเสียเงินอาย จนถึงวันตาย ยังเลี้ยงน้อง ว่าลงสะก่อนลงสะก่อน ลงสะก่อน ลงสะก่อน เรียนเป็นผู้เฒ่าได้ไหมนะ เจ๊เจ๊เจ๊ ลงตาก่อน ว่า เบิ้ลสองแล้วเบิ้ลสองแล้วพอแล้วลงก่อน เจ๊เจ๊เจ๊ ครับ เขาย่าน เขาย่านดี อันนี้เป็นเกียรติที่ดีครับผม เด็กมาอยู่แต่ว่าถามทุกคนว่าแต่อยู่กับผมเคยอยากไปเพื่อน แต่ว่าปีนี้น้องเขามีบุญวาสนา เขามีวงไอ้นี่ผมมีวงข้ามาคนเดียว ผมถึงมาคนเดียวก็มีเลยครับ ยังไงก็ขอให้ เต็มที่ได้อีกได้ลองแต่ว่าพี่น้องเยี่ยม ขอบคุณเจ้าภาพอยู่ บ้านทุก มงบุญมา พ่อไปหาพี่ในพี่ในเจ้า ไปรัตนบุรีว่าโอ้ยไอ้นี่ก็อยากไปอยู่นะคิดว่าอยู่ ว่าบนงอนอันนี้ก็ดีใจนะครับที่มาพ่อพบปะกัน อาปากกูใจคิดถึง เอาไปเยอะหน่อยเด้ เพราะว่าน้องมันอาจจะเสียงหนักเนี่ยเพราะว่าน้องมันมีงานถึงมือ ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ มอบผู้ปากและใจผู้ชมกัน และกิน ไปไหนของเก็บเอง เส้นตัวเองเป็นตาหน้า ปากว่าเบื่อก็หายบ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจงอห่วงบ่อาย เห็นกันเขางาน ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แต่ใจมองเห็นเขา คิดว่าเศร้า ได้นอนกุม
อาฟังพระว่าปะเลปากกอดใจคิดถึง
ว่าผู้ปากก็ใจกูตรงๆเด้อ ห่วงเธอเอ้ยเมื่อได้คิดถึงเขา เมื่อหมดความรักเอ็นก็นั่งคุยสื่อนั้น ภาพติดตาบอกว่าเป็นมัน ไม่นานก็ไกลเป็นแค่เสียงตา ตั้งใจดีที่ดีที่เขา เรื่องผู้หญิงไม่ดีแต่เขานะ แต่ใจโอ้ เธอเขาเอาเธอตายมาที่ไปไปคนเดียว ไม่อยากอยู่หัวในคุกอาจจะสนุกต้องเรื่องอีกเป็นอีกไม่นานหากมาบาดเมืองร้องกันเมื่อมาหมายใจกันน้องอาไปสงสารโทสังก็ไม่กันนี้มันติดผมไม่พอได้ผู้น้องพอจะนอน ก่อนวันนี้ เพียงยามอามาเป็นห่วง ห่วงเธอ ทุกวันสลายสมัยห่วง ไม่ว่าทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธออยากยิ้มหน่อยนะ อาอีก กับอะไรไอ้เก เจ้าที่แก้วที่ประดับชีวิต อาเอเยเมืองราชอยู่ที่สิวัน วันวันมาถึงมาอ่อน ระวังคนตั้งใจปากใจใจคิดถึงใจเจ้าที่ว่าที่ว่าส่งยับประมาณตะวันแดงที่ประดับที่เป็นดีส่งใจให้ว่าโปรเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงห่วง เธอ แค่คิดถึงก็พอไม่คิดถึงก็ฟ้าผม เรื่องรู้แน่จริงสิเลยไม่อยากคิดถึง ถ้าใจ ลอยเป็นเพียงงบ โลกมองไปแล้วกันที่ก็สุขอายุให้สุขจะคงว่าคำตนอยากไปลงสักที แต่เกิดมวนก็จนตั้งสุขเด่น อยู่ที่อย่างนี้ได้แต่น้อยใจเสียใจอ้างว่านี้ว่าผมต้องกันเหมือน รู้แก่ใจหาทางออกที่ดี บอกใจตัวเองอย่ามาเวียนหลอกตัวเองให้นวลมีสิทธิ์แค่นี้ อยากวิงวอน ว่าจะพอแสงต่อจะมา เห็นรักเห็นเราทุกทุกเฮ้ยจงเห็นเราคนนี้ในโลกนี้เป็นของประเด็นทำใจเพียง ที่ไปทำอะไรกินกับไปว่าไปมันถึงว่าพระเจ้าสิเลยน้ำผิดเป็นบ่ได้เขาต้องเจ้าหัว อยากสวนเอาแล้วมันลงไป อยากไปว่าจะเราพระขวัญ อยากไปว่าจะได้สูงส่วน อยากได้นวลว่าจะได้ดังใจนี้ อยากได้กอดคนที่ตัวรัก อยากได้พักได้อ้อมจำใจ จะได้อวดคุยให้ใครต่อใคร ว่าคุณใจคืนนี้อยู่กับเธอ อยู่สุขยังคิดถึงก็พอ อยู่หนอเป็นแต่เพียงความฝัน ลมแดงรักเป็นสิ่งกีดกัน แม้สวรรค์ไม่เข้าข้างเออ เลยยังคิดถึงยังคิดถึงคนเท่านี้ใจที่มีมันสุขเพื่อ ฟังคนฟังน้ำตาโสตนาโสปัสนาโสตนาโสปัสนาวาสนายังไม่คิดถึงคนที่นั่งคนเสียใจ ที่เจ็บว่าใจ มีที่มา ลงพระก่อน ปาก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 อยากจะ
ค่อยเป็นค่อยไปเอานะ
โอ้ย ปากบัว อันนี้บริสวมใส่กันดิ คิดมา แต่ไม่นั่นกัน ไม่เอาก็เอากันไม่เลยละ อืม จะได้การเขาก็ได้หลายเลยพี่น้องเลย เขาก็ได้หลายพี่น้องรัตนบุรีนี่ อันนี้มากทีนี้ อืม มากที่คนมา จะว่าไปเห็นไป ไว้ เมื่อนั้นคือว่ามีอายเนาะ อืม เลยก็ดีใจนะครับที่ ซอยสนับสนุน วงน้องครับ วงเจริญนะครับ วงเจริญบันเทิงศิลป์ ว่าน้องก็มีวาสนากว่า ครับ อยู่ในนี่สองร้อยกว่าชีวิต ครับพี่น้องมีงานมีการก็โทรได้ เอาอันนี้ไปนั่งไงล่ะ เอาสุดต่อไปเลย บ่ อันนี้เอาอีกเรื่องน้องขอ ขอเวลาจังหน่อย อย่างบนทั้งดอกน้องเขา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 เล่นเป็นเรื่อง เดี๋ยวจะว่าเอาเด็กแล้วไอ้นี่มันสีบ่เขา ขามั่วอีกแล้ว เอามือสังหารอีกแล้วเอาอีกกันเดียวกันเลยเมื่อกี้มีกันสามเที่ยวขามั่วสามตัวเลยเอามือสังหารอีกกัน อาบทนี้กันเนี่ย ปัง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  อีอีเก้าเก้า ว่า วิมาน ลอยฟ้า เขาว่าลำเลียงขอนแก่นเลยพี่น้อง ว่าเสียแล้ว ว่า วิมาน ไว้ไป คำนวณวัน เวลา ว่าทำนา บัดหนึ่ง รอวันหนึ่งสิมาถึง วันที่มีลูกเต่า และมีเจ้า เป็นผู้ใจ อัน วิมาน สิ่งที่ได้วาดไว้ สังมาภาพพังสลาย ใจใจสังขาร เพียงแต่คน คือเจ้า งานหนักพี่ก็เอา งานเบาพี่ก็สู้ สั่งมาปิดประตู บ่ให้อายสู้ต่อ สีดำเดือ ไอ้น้อง
สู้เพื่อใคร
คัน บ่สู้เพื่อเจ้า สั่งมาเอา อันจะใจ เอโอโอโอ โอ โอ โอ้ย น้องเอ้ย
อาเสียงเสียงเสีย
ไอ้ เจ้
ง
อ่ะจะมีกำลังเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้
เอเอเออาอา ไอ้ ต้องน้อง รักอายตาทิพย์ผู้ร้อน น้องแน่นอน คือผล อำลามาสั่ง ปัญหาเข้ามาเบียดบัง อะไรประจำเข้ามาทุกที ถึงดีระวัง ก็ยังจะแต่งงานนอน เต็มใจ ให้เราสองที ได้ดีพอเข้าใจ ทำงาน ก็แอบส่งใจ ให้หา เหมือนเคยทำหน้า สักตาให้เราก้าวไป แต่เดี๋ยวนี้ มันหมดเสียแล้วแรงใจ ไม่รู้จะทำเพื่อใคร เขาจากไปเขาไม่รู้จักมา สงสารดีใจแม่อยากแดงนั้นกระดำกระเด็น มา เป็นใจ น้ำที่ไปละลอย เพื่อไป อันบ่ทำเพื่อเจ้า พยายามตาโต เอ้ยอนาคตแล้วแต่บุญสิพา